ฆังวิวาห์จะอยู่ในช่วงอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ คือราวๆ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในดวงชะตาของคุณชวินจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักถึงขั้นลั่นระฆังวิวาห์เช่นเดียวกันนะครับในช่วงอายุ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด คือราว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับแต่ทว่าในระหว่างเส้นทางโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณเบลล่านั้นมีโอกาสที่จะลั่นระฆังวิวาห์แบบเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลามาถึงตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าดีนะครับถ้าถามต่ออีกว่าคู่นี้เป็นคู่จริงดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่สำคัญดวงชะตาของทั้งสองคนมีลักษณะโฉลกต้องกันและมีความลงตัวหลายประการนะครับคู่นี้จะต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าเรื่องการลั่นระฆังวิวาห์นั้นจะมีแน่แต่งแล้วจะต้องมีการปรับแก้ดวงชะตาบ้างนะครับแต่จะเป็นเมื่อไรอย่างไรก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดติดตามตอนต่อไป